สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องวิเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี เสียนนท์พร้อมกับ เอฟ ซี สาวน้อยทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้สโลดหัวข้อเช่นเคยนะครับ มาเล่ามาพูดเกี่ยวกับผลงานการแสดงของน้องอิงเพชรบ้านแพงและทีมงาน สำหรับเมื่อคืนนี้ก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่ จังหวัดอุดรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรก็โอเคพ่อพ่อแม่แม่ก็ได้เดินทางมาให้ความอบอุ่นเช่นเคยนะครับสำหรับ เมื่อคืนนี้ ที่ น้องเอิญเป็นศิลปินรับเชิญพิเศษขึ้นกับวง สาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อคืนนี้ถือว่าสุดยอดมากครับแต่สำหรับวันนี้ค่ำนี้เย็นนี้ ก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงที่หนึ่ง คือน้องอิงเพชรบ้านแพง จะทำการแสดงอยู่ที่ วัดป่าเทพนิมิตร บ้านเหล่า ตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามขอขอเรียนเชิญนะครับ ค่ำคืนนี้ชมฟรีนะครับสำหรับค่ำคืนนี้อย่าลืมไปให้กำลังใจ น้องอิงเพชรบ้านแพงและพร้อมคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้สอโรจน์ผลก็ฝากไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ